โธ่เอ้ย นึกว่าใคร ที่แท้ก็ครูเธียร ครูดอยไฟแรงนี่เอง ครั้งก่อนก็ไฟแรงจนโรงเรียนไฟไหม้ไปแล้วไม่ยังไม่เข็ดอีกนะ หรือว่าครั้งนี้ จะต้องให้ไฟไหม้ไปทั้งหมู่บ้าน โอ้ยโถ่ย มือถือล่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอฮะ มีหรือยัง
ไม่รู้ อาจจะตกไปแล้วก็ได้อะ
ผมไปหาให้ครับ
ไม่ต้อง แถวนี้ไม่มีคนนอกเข้ามาหรอก แค่ทำให้มันกลับไปฟ้องคนอื่นไม่ได้ แค่นี้ก็จบ
ใครกันแน่ที่จบอะ รู้ไหมว่าผมเป็นใคร พ่อผมอะ เป็นปลัดกระทรวงทรัพย์ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมขึ้นมานะ พ่อเลี้ยงลำบากแน่ ผมรับรองเลยนะ ว่าถ้าพ่อเลี้ยงปล่อยผมไปเนี่ย พ่อเลี้ยงทางสะดวกขึ้นแน่นอน
พ่อมึงใหญ่แค่ไหนกูก็ไม่สน เสียเวลานะ เก็บมัน
ถ้ากูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พ่อกูไม่เอาพวกมึงไว้แน่
มึงพูดอยู่กับใครรู้ไหม กูรับรองเลยนะ พ่อมึงไม่รู้ด้วยซ้ำด้วยว่ามึงตาย เก็บมัน ตามไปเก็บมัน
เอาไปเลยไปก่อนเร็วไป จะหนีไปไหน
เยี่ยมเป็นอะไรไหม
ผมไม่เป็นไรหัวหน้าเป็นไรหรือเปล่า
มันเป็นอะไรไปกลับบ้าน เฮ้ยหัว
หัวหน้า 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 พี่รามหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าหัวหน้า ทำเลือดหัวหน้าตื่นก่อนหัวหน้าน้องเทียนน้องเทียนทำเลือดก่อน หัวหน้าอย่าเพิ่ง หัวหน้าตื่นก่อน หัวหน้า ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอ่ะ ก็คงไม่ต้องลำบากดูแลผมหรอก
แต่ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านนะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆตลอดไป ได้ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นกเงือกอะ เป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียว ถ้ามันเจอเนื้อคู่แล้วอะ มันก็อยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วถ้าคู่ของมันตายอ่ะ
ถ้าคู่ของมันตาย ตัวที่เหลือเนี่ย มันก็จะรอคู่มันอยู่ที่เดิม จนมันตายตามไป